เอารถบ่
บ่มาแล้ว
เบิดเลยทำมือนะ
บ่ได้เด้
ตัวถือมาจะขวดเท่าๆนี่
โอ้ยกับเบียร์ขวดหนึ่งกับขวดหนึ่ง
เดี๋ยวขวดนึง
เบียร์
สบายดี
บาริพี่น้อง มื้อแรกที่จะติดไปได้แมลง
ฮะ
มื้อแรกที่จะตีนไก่
ยังตีไก่ สวัสดีพี่น้อง
ผมมากินว่า
สวัสดีสุขุมสุขคน
ตีนไก่จ้า
อยากกินไก่
อืม
ครับ
เลยก็บ่เอาฮอนหมูอัก
แล้วไปสิลงมาได้บัดนี้หมวกนะหัวรถนะ ซื้อใหม่ๆว่าท่านได้ใส่ดอกใส่รถ ไปเด้
ห้องถือละถิ่มไปทุกที่
ได้บ่อยเลยเด้
คันยามมือ หมวกก็บ่เห็นหมดแล้ว
อย่าเฮ็ดก่อนอย่าเฮ็ด
งาฟ้าๆนะบ่หมวกก็ให้อะ
โอ้ยเดี๋ยวเนาะเอ๊ะน้อยๆเนาะอุ้ยตีบักอันนี้ได้บ่นี่ โอ้ย
เกี่ยวเขาพี่น้องเกี่ยว
เมื่อแล้วคือเมื่อที่พามันเมื่อแล้ว
ยาวๆน้ำกัน เอางามเนาะ
ดื้อนี่รอ
พี่มาเกี่ยวเขาใส่ปลาใช่ไหม
จะขึ้นไปเอาเอ๊ะเขาด่ะ
เอองามงามนัก
โอ้นัก
มาแม่อุ้มมา
งามคักเลย
เนี่ยช้อนก็มาทั้งหมดนี่
เอ๊ะมันนี่นี่นี่นะ นักบ่
นักคึกๆไปจ่อยวะ
นักก็เขาบ่ค้ำบ่เฮ้ย
นั่นนะได้เลยเพิ่นว่า
โอ้ยคันตั้งกับบ่เป็นตาเบิ่งเลยถ่ายคลิปกันนะ
บ่เห็นยังเลย
ใครที่อยากเบิ่ง
ย่อเอาย่อเอา นะครับเนาะเข่าถ่วมกล้องนะฮะ <laughs> บ่เห็นคนเลย มีแต่ห่วงเข่าเพิ่นว่า เพิ่นไปเลี้ยงง่วยพระดาเพิ่นเด้อ ง่วยเพิ่น
มาในช่องหายบ่
มาในท้องให้เขาละบ้าบ่มากบ่ได้ใช่ไหมดอก
ให้เครื่องแล้วโตขึ้นมาห้องแล้วไปเลยเครื่องหนึง
แล้วครึ่งนึง ได้ครึ่งให้จะปล่อยเกี่ยวเราเจ้า ให้ยาวแน่แถวนี้ แต่ว่าสามให้ในรุ่นเนาะ10กระสอบว่ะ ที่ได้หรือบ่แล้วละบ่าเว้ย มันเขานาอยู่เนาะ
เกี่ยวว่านี่ยังบ่เฮียง เปิดสิเละเอาเนาะ
เขานาอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิให้เพิ่นมาตัดซอยแน่ คนตัดกระโตนงาน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
งานเพิ่นไปเฮ็ดบ้านนี่ยังบ่แล้ว
อย่าเฮ็ด
ก็เลยต้องไปที่ได้มันแล้ว
นี่ เกี่ยวกับตรงไป
อย่าเฮ็ดของแม่ลูก
ก็เลยสิไปซ้ำงานให้เขาเจ้ามันแล้วอ่ะ แล้วอ่ะ เนี่ยเรามาบอกเจ้านี่ มาครับถ้าบอกมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นเฮาก็สิแล้วก่อนแล้วค่ะแนวนี้ พี่น้องเอ้ย น่าเศร้ากว่าให้
ทั้งหมดนะลุง
26ให้หรือเปล่า26ทั้งตัวนี้แหละนี่3ให้นี่นะ
ทีแรกมี3เนาะ
ดูเพิ่ม3ให้26
ที่นาให้เพิ่มอีก3
3
<laughs> เอาปีละ3เอาไปเอามาแล้วมัดทง
เริ่ม
เฮ็ดมัดทงเลย
เพิ่มตลอด
เฮ็ดอยู่เรื่อยๆป้าเจ้าอยากเฮ็ดพายพอได้ปีหน้าน่ะ แผนเพิ่นน่ะเป็นแนวเฮ็ดพายเพิ่น มัดโทษว่ะ เรื่องการงานได้ป่ะ
เด็ดของใหญ่เลย
ขึ้นเมื่อบ่ ขึ้นเมื่อบ่ โดยได้แม่ถ่ายคลิปแล้วจังเมื่อเนาะลูกเนาะ อย่าดื้อเด้อแม่
ถ่ายคลิปแล้วจะเมื่อนะครับเด้อ
แม่ตีเด้
นอนเล่นน้องไอ้มิ้นเด้อไอ้มิ้นไปโรงเรียนเนาะ
อย่าอ้วนเดี๋ยวปลาแกมมาแล้ว
แอมโบเด้
โบเด้ลูกโบเด้
โบโบ โบโบ
ไป ขึ้นเมื่อพอจะไปย่างเอาโทรศัพท์ขึ้นให้อีกเสียเวลาอีก
ตะกร้าในใบจัง มดขึ้นตะกร้าป่ะครับ
ข้างอ่อนๆ
หนูมันโทรบอกตาอ้อยว่า แล้วน้ำเสีย
เห็นได้ลูกเห็นได้ <laughs> ตั้งเด้อ
ถามลูก
เราจะเอาอย่างขึ้นไปหาเด้อ มันแดดประคำเด้อ
ไปเพิ่นว่า
เม็ดด้วยชั่วเลยพี่น้องเอ้ย
ข้าวดีมากพี่น้องเอ้ย
แดงคักขนาดเลยเม็ดเต็ม
ไปทุกกำลังดีเนาะทำเดียวเนาะเราเนาะ
แม่ลุงกำลัง
บ่กรอบเกินไปแล้วก็บ่อ่อนเกินไป
แม่น
หมากแดงเป้งเป้ง
คันถ้าเอากว่านี้นะมันสิกรอบได้บัดนะ
กรอบมันสิเป็นเขามุนมาเฮาเอาสีมา
แม่นบัดเฮาไปสีนะเนาะ
โดย
อันนี้ถือว่า
ดีเลยนะ
งามเลยหมดทงเลย
มาทงเลยทำกัน
สำคัญหมดทง
ทั้งนั้นแหละที่ทุกแห้งกว่าเพราะว่าเฮาดันก้อนแล้วเปล่าเลย
ทั้งข้าวเตี้ยดำนะบ่
ดู
ของอันนั้นมันกล้าแก่กว่าเนาะ
กะแก่กว่าดำก้อนอีก
ดำก้อนอีกกล้าก็แก่กว่าอีก
โอ้ย
อันนั้นอิ่มแล้วอันนะ
อิ่มแล้วนะ
ไข่แต่เกี่ยวนี่มันไวพี่น้องเอ้ย
หมดเทละสองละสาม
โดยเทละสองละสามคือว่าเฮาก็ลงไวอีกได้
แม่น
มันจุดจุดจุดไปโลกคันดำนะ ถอดขาย่างเนาะเว้าเลยก็ได้
ขาเนี่ยตกขาเนี่ย
อันนี้ คันเกี่ยวใหญ่หึงเต็กเทละสองเทละสาม
แม่น หมด
ประมาณ5-6 กอเต็มกำ
เลย หาหกกอเต็มกำพี่น้องเอ้ย
5-6 กอนี่เต็มกำพี่น้อง งามงามงาม ข้าวลุงเพิ่นปีนี้
ถือว่าใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่ลุงเอ้ย งามเลยนะ
โดย
ข้าวก็ได้
ใช้ได้เนาะ
คึกๆเลย การเกี่ยวก็บ่คือกันเด้พี่น้อง ลางคนก็โหบสองโหบสาม ลางคนก็กอเดียวกอเดียว
แม่น
แต่มันก็แล้วแต่คนไวคนถนัด
แล้วก็แต่ผู้ถนัด
แม่น คือเฮานี่ห้อยจากสองสามพู้นแหละ จึงเต็มกำไว
ย่านแต่มือน้อยโพดเนาะ
เออ ย่านแต่มือน้อยโพด
จากเหี่ยได้แล้วว่ะ
โอ้ย ลางเทื่อน่ะล้น
เออ ล้นมือ
เออ กะว่ามันสิพอดีไปแล้ว มันก็ล้นมือ
มันหลายกอเนาะ
คันเอาเทื่อละกอนะ มันบ่ล้น คันเอาเทื่อละหลายกอมันอาจสิล้นมือ ยังเนาะ
สวัสดีครับ
งาม งามคักเนาะลุงเนาะ
ครับ ไม่มีหญ้าเลยที่นี่
โดย
บ่มีหญ้าแล้วเนาะครับ
หนักเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
โอ้ย ช่วยเลย
โอ้ย ช่วย หญ้าบ่มีจักต้น ผักกะแยงยังจนคะแม่นสิกินก็หายาก
มี เพราะน้ำมันแช่ตลอดนะ
เออ น้ำมันอยู่ตลอด โอ้ เม็ดอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สี่คนนี่ไฮ่หนึ่งก็พอแฮงแล้ว พอสิแล้ว ข้าวมันหนางาม
สวัสดีพี่น้อง
ข้าวมันงาม
แม่น หนักก็หนัก
หนักก็หนัก สะจ่อยวะ ข้าวมีน้ำหนักอีกเลย
แม่น
บ่อยากพ้อมันได้แล้ว ข้าวมีน้ำหนักนี่
เพราะเราเคยผ่านมาแล้ว
เคยผ่านมาแล้ว ลิ้นจนลาก ข้าวมีน้ำหนัก
ข้าวมีน้ำหนัก
เออ ลิ้นจนลาก
เรา
ผ่านมาแล้ว
บ่อยากพ้อมันได้
น้ำทั้งหนักเลย
ข้าวมีน้ำหนักนะ ข้าวหนักละไคแน่ คันมีน้ำหนักแล้วบ่ปักบ่ได้
มีน้ำหนักบ่
เออ คันข้าวหนักไคแน่พี่น้องเอ้ย มันก็สม่ำเสมอพี่น้อง พอดีเกี่ยวม่วนเลย มันยืนเกี่ยวกับม่วน คันแม่นเอารถ มีเงินซื้อรถไถมา รถไถเกี่ยวข้าวมาก็คักโลดนะ ย่างต่อ ต่อ ต่อ มันก็ล้มไปเป็นเพียง เพียง เพียง เพียง
ได้ ลูกได้
เอาผู้แม่ละเสียแล้วนะ
เอาไป
เออ นั่นแหละผู้นี้แหละ รอดเนี่ย บ่าวน้อยนะ
ประมาณ 18 19 แล้วฮะ โทรศัพท์ลุงบ่ลุง โอ้ย ผู้บ่าวเขาเจ้าก็สิไปเกี่ยวข้าวเลยบ่ได้ยินซ้ำ ขอจับถ่ายก่อนเด้อพี่น้อง จังสิเกี่ยวเนาะ มันข้าวสูงแฮง มันสิบ่เห็นคน เสียงดังกวาดๆเลย ผ่อนถี่ขนาดเลย ผ่อนข้าว
หนักอึ้งเลย
หนักอึ้งเลยบ่ลุง
ครับ
หนักซื่อๆ นี่บ่เอาน้ำได๋
โอเค อันนี้ข้าวหนักของแท้
ข้าวหนักของแท้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นข้าวมีน้ำหนัก
ไม่ใช่มีน้ำหนัก
บ่เอาแน่น่ะเนาะ
อันนั้นไม่เอา
ข้าวหนักเลยพี่น้อง
ทั้งน้ำทั้งหนักเลย
หนักอึ้งเลยเพิ่นว่า มันพอดีสุกคักเด้ลุง มันบ่ได้ถึงกับว่ามันจนกรอบนะนะ
ครับ
คันกรอบมันก็สิเบา
กำลังพอดีเด้อนี่
อันนี้มันพอดีเบ่ง เต็มเบ่งเลย
ครับ
แบบว่าพอดีงามเลย
เต็มเบ่ง
ใบวีกำลังขอบหน่อยหนึ่ง คันใบวีขอบแฮงก็เริ่มกรอบแล้วข้าวก็ได้
แล้วของสาวสวยเมื่อวานยังว่านั่นน่ะ ยังว่ากรอบนั่นน่ะ
เออ ข้าวลาวสุกกว่านี้
แล้วปุ๋ยก็ถึงแต่พอดีนะ
ทางใดก็ได้นั่นแล้ว แต่ซุมข่อยยังไปทางพู้น มาถืกมันนั่นแหละ วานนี้เกี่ยวได้ 2 ไฮ่พี่น้อง ไฮ่เคิ่งเนาะ เวลามัน มันไฮ่ใหญ่ไฮ่ยาว แล้วข้าวมันก็งาม เออ ข้าวงาม
หนักนะ
งามกว่าปีกายนี่อีก
หนักๆ เพิ่นว่า
อ้า หมวดนี่
เกี่ยวข้าวตัวเอง
ขอบใจ โตโน่ก็เกี่ยวข้าว จักอยู่ไสนาเพิ่นอยู่ลุ่มพุ้นบ่ลุง
ลุ่มแคมห้วยพุ้นล่ะบ่าว
เออ คันแม่นแถวนี้ยังว่าไปหาเนาะ
โอ้ย
อันนี้ไกลเกิน
พาเข้าไปอีก
ไกลพี่น้องเอ้ย นาน้องโตโน่อยู่
เพื่อนมึงสู้ไหมเพื่อน
สู้ๆ จ้า
สู้ๆ จ้าเพิ่นว่า มันก็เป็นตาม่วนอยู่ มันข้าวเกี่ยวกับมันข้าวงามอีหลี
ข้าวงามกว่าปีกายนี่อีก
แต่ว่าเกี่ยวก็บ่อยากไปอยากมาพู้นแหละ
เจ้าสิได้ 100 สอบพู้นบ่จักเอา
ไปได้ก็ไร
เจ้าสิได้ 100 สอบพู้นบ่จัก
ได้ 100 ให้ไปเลยสองลัง
โอ้ สาวจ่อย ได้ 100 สองลังเพิ่นว่า
อ๋อ เสียใจเด้ หนูกินบ่ได้
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่า สบายดี
ครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหม